ยกระดับสกัดสแกมเมอร์แก๊งคออนุทินถกกอรมนสั่งทุกฝ่ายเดินหน้าปฏิบัติการเต็มสูบ
ค่ะ
นะในไทยรัฐออนไลน์เนี่ย นำเสนอแบนเนอร์โฆษกรัฐบาลฮะ
ค่ะ
นายกสั่งกรมการปกครองถอนสัญชาติ กลุ่มพัวพันสแกมเมอร์
อืม
นะคือเรื่องการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
นะมีการตัดสัญญาณที่ส่งไปที่ปอยเปต กัมพูชารวมไปถึงฝั่งเมียนมา ส่วนเรื่องสแกมเมอร์ นายกสอบถามเลขาธิการสภาความมั่นคงว่าทำไมถึงตัดล่าช้าครั้งที่แล้วสมชบอกว่าต้องรอเข้าที่ประชุมสมชและมติครั้งนั้นก็ดำเนินการต่อเนื่องหากมีอีกก็ตัดได้อีกเลย นายกก็เลยสั่งให้กสทชเนี่ย นะไปพิจารณาดำเนินการเพราะเป็นอำนาจหน้าที่นะเมื่อเห็นว่าเป็นปัญหาความมั่นคงกสทชจัดการได้เลย
ค่ะ
แล้วต้องไม่มีการจำหน่ายให้กลุ่มสแกมเมอร์
อืม
นะรวมไปถึง ส่วนกลางตัดอินเทอร์เน็ตที่ปอยเปต
อืม
ยืนยันว่าดำเนินการเด็ดขาด
ค่ะ
ส่วนกลุ่มคนที่เข้าข่าย พัวพันกลุ่มสแกมเมอร์ตำรวจปปง ตรวจสอบแล้วเสนอมาให้กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยไปพิจารณาเพิกถอนสัญชาติ เป็นข้อสั่งการเพิ่มเติมของนายกเมื่อวานนี้
ค่ะ
เพิกถอนสัญชาติคนพัวพัน
อืม
แต่ต้องถูกตรวจสอบยืนยันมาโดย
กรมการปกครอง
ตำรวจ ปปง
ค่ะ
นะไม่ใช่ว่าเป็นบทความหรือเป็นการคาดการณ์
อืม
มีรูปถ่าย
อืม
ถือว่าพัวพันแล้ว
อืม
อาจจะไม่ใช่
ค่ะ
ต้องดูหลักฐานเพิ่มเติมอีกว่าถูกดำเนินคดีได้ไหม
ค่ะ
ถ้าแบบนี้เข้า เพิกถอนเลย
อืม
อันนี้คือข้อสั่งการเมื่อวานนี้